โอ๊ย เอาไงดีวะ
เฮ้ย นี่อย่าหนีนะ เฮ้ยบอกหยุดไง หยุด ไปไหนวะเนี่ย
คุณคะคุณจอดค่ะ จอดค่ะจอดก่อนค่ะจอดก่อน เร็วๆค่ะคุณ
เฮ้ยนี่คุณเป็นใครเนี่ยแล้วขึ้นมารถผมทำไม อย่าบอกนะว่าคุณจะมาปล้นผมอะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำร้ายเลยคุณแต่คุณช่วยพาฉันไปจากที่นี่เถอะนะคะ นะคะเร็วๆ
แล้ว คุณจะไปที่ไหนเหรอ
ที่ไหนก็ได้ค่ะเร็วๆเร็วๆไปสิคะ
ครับ
คุณจอดก่อนจอดก่อน
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณชื่ออะไรเนี่ย
คุณไม่ต้องรู้หรอก
ฮัลโหลครับ
เจนคุณรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว
ได้ครับ ผู้กองมีอะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อตอนกลางวันทัณฑสถานหญิงเขาบอกว่า มีคนแหกคุก เขาคือคนนี้ นายทำยังไงก็ได้ ไปตามเขากลับมา
รับทราบครับ
เฮ้ย มาแถวนี้ทำไมวะ กูไม่เคยเห็นหน้ามึงมาก่อนเลย
คือ ผมมาตามหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าพี่เคยเห็นหรือเปล่า
สร้อยนี้ในหมู่บ้านนี้กูเห็นมีแค่อีแพมเคยใส่นะ
พี่รู้จักเหรอครับ พี่ช่วยพาผมไปหาเขาหน่อยได้ไหม
เรื่องแบบนี้ใครเข้าจะช่วยกันฟรีๆวะ
นี่ครับ
ตามกูมา หลังนี้แหละ มึงเข้าไปดูเองแล้วกัน
คุณมาที่นี่ทำไม
ผมเอาสร้อยมาคืนให้คุณนะครับ
ขอบคุณ คุณรีบกลับไปได้ละ พี่ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่มีตังค์รักษาพี่ และยังไม่มีเวลาดูแลพี่อีก พี่ต้องเข้มแข็งไว้นะ ฉันมีพี่แค่คนเดียว ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะรีบหาตังค์มารักษาพี่ให้ได้ พี่ต้องอยู่กับหนูไปนานๆนะ เดี๋ยวหนูจะรีบหาตังค์มารักษาพี่ เข้มแข็งไว้นะพี่
ผู้กองครับ ผมไปตามหาเขาจนทั่วแล้ว แต่ไม่เจอเลยครับ
ไม่ว่ายังไง คุณต้องตามหาเขาให้เจอ เรื่องนี้นายต้องเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าตามกลับมาไม่ได้ นายไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไป
ครับ
คุณมาทำไมอีก หรือว่า คุณต้องการอะไรกันแน่
คือผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนะครับ ผมเป็นตำรวจ
ว่าไงนะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณไม่ต้องหนีหรอก ที่ผมมา ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณต้องติดคุก
ที่ฉันต้องติดคุก ก็เพราะตำรวจที่ชื่อโอ๊ตนั่น
โอ้ย เฮ้ยนี่กูชนคนเหรอวะ โอ้ย
เฮ้ย คุณชนคนเหรอ คุณ เฮ้ย เขาไม่หายใจแล้ว
ฮะอะไรนะ โอ้ย กูเราจะได้เลื่อนขั้น ทำไงดีวะ
นี่ คุณเป็นตำรวจด้วยนี่
เฮ้ย เธอ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ช่วยอะไร
ช่วยรับผิดแทนฉันหน่อย
นี่คุณจะบ้าเหรอ ไม่ ฉันไม่ช่วยคุณหรอก
เดี๋ยวฉันให้เงิน100,000เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันเป็นตำรวจ เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้เธอไม่ติดคุกหรอก
100,000เลยเหรอ หรือว่า นี่จะเป็นโอกาสที่ฉันจะช่วยพี่สาวฉันได้ ฉันช่วยคุณก็ได้ แต่ คุณแน่ใจนะว่าฉันจะไม่ติดคุก
เออไม่ติดหรอก ฉันเป็นผู้กอง
แล้ว เงินล่ะ เอามาสิ
จบเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวฉันจัดการให้
แล้วหลังจากนั้น ฉันก็ถูกจับ เขาใส่ร้ายว่าฉันเป็นคนชน และยังไม่จ่ายเงินให้ฉันอีก
แต่ยังไงผมก็ต้องจับตัวคุณกลับไปอยู่ดี
ไม่ ฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคุณ
คุณเชื่อใจผมนะ ผมมีแผนที่สามารถช่วยคุณได้ แต่ว่าคุณก็ต้องร่วมมือกับผม
คุณจะไม่หลอกฉันอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ผู้กองครับ
จ้าทำได้ดีมาก ออกไปก่อน
ครับ
ทำไมคุณยังจับฉันมาอีก ทั้งๆที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แถมยังต้องมาเป็นแพะรับบาปให้คุณอีกตั้ง6 เดือน เงินคุณก็ไม่ให้ฉัน แล้วฉันก็ยังต้องมาติดคุกเพราะคุณ
หุบปากของหน้าของแกซะ ไม่มีใครเชื่อในคำพูดของแกหรอก ฉันเป็นคนคุมที่นี่ ไม่มีใครทำอะไรฉันได้
คุณมันเลว
แกก็โง่เองไม่ใช่เหรอที่เห็นแกเงินและหลงเชื่อคนอย่างฉันอะ จ้าคุมตัว เฮ้ยมึงจับกูทำไม
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ กฎหมายคงไม่ปล่อยคุณไว้แน่
คุณเองก็เป็นตำรวจแท้ๆแทนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน แต่กลับทำเรื่องเร็วๆ คนอย่างคุณไม่เหมาะกับการเป็นตำรวจหรอก ผมว่านะตอนนี้ไปนอนทบทวนชีวิตตัวเองอยู่ในคุก ส่วนคุณ ก็ยังเห็นแต่ค่าเม็ดเงินนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือให้คนเร็วๆพวกนี้ เพราะมันจะทำให้คุณแปดเปื้อน ไปได้ละ